วิ่งเวียนและวกวนบนถนนที่ฉันผ่าน ออกไปเจอผู้คนมากมายบนถนนวิภาวดี ตื่นแต่เช้าทำงานเวลาไม่มีเหลือ สิ้นเสียงนาฬิกาคือเวลาแห่งการพักผ่อน จัดโปรแกรมเดินทางวางตารางไว้เที่ยวสักเดือน บอกเจ้านายเดือนนี้ขอลาจะกลับมาเมื่อตังค์ไม่มี ออกเดินทางสักครั้ง เติมไฟให้ฉันสักที โลกที่ฉันมีกับสิ่งที่ฉันเป็น แค่เพียงอยากเห็นต้นไม้ริมทาง นั่งบนรถไฟมองสองข้างทางบรรยากาศช่างสุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวายมองท้องฟ้าหลับตาและหายใจ
พี่ครับ พี่ขอโทษครับผม
ครับ
พี่แถวนี้มันยังมีปั๊มตรงไหนเปิดบ้างเนี่ย
เออเลยไปแล้วมั้งพี่ไปทีก็ไปเอ่อ ที่ถุงอะครับใหญ่ใกล้ๆเนี่ยอีกประมาณสี่ห้าร้อยเมตรอะ
เดี๋ยวห้าร้อยเมตรตรงนี้ใช่ไหมครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมประมาณน้องมันเกแดงแล้ว
อยู่กับวันเวลา ที่ผ่านมาซ้ำๆเดิมๆแค่เพียงอยากจะมีชีวิตที่มันเพิ่มเติม ออกเดินทางอีกครั้ง ตามฝันของฉันและเธอ โลกที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็นแค่อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้า
เอาแล้วคนละสามสิบบาทด้วยมัน ทั้งหมดอ่ะ
<laughs> พักก่อนป่ะ พักก่อนไหม
แล้วได้พักก่อนกันเลย
รอตายอะ <laughs> เมื่อกี้เรื่องยันแล้ว เกือบเกือบยันแล้ว
นะครับขอบคุณมากครับผม
เกือบยันแล้วมึง
ห้องน้ำเหรอ
ฮะ
ห้องน้ำเหรอ
จะพักไหน พักไหน ไม่มีมันไม่มีอะไรกินเลยว่ะ
ฮะ
ไม่มีอะไรกินเลย ไปดูบุหรี่เหรอ ขาตั้งเดียว
ร้อยกว่าโลนุ้ยมาเนี่ย
ร้อยใช่ร้อยกว่าโล
กว่าเลยนุ้ย
ฮะ
เยี่ยน้ำมันรู้ป่ะ
ทำไม
เก้าสิบบาท
มึงอ่ะ
เออ
กูเจ็ดสิบ
หมดหมดจริงๆเลย
จุดนี้ก็นอนได้เนี่ยใช่ป่ะ
อะไรนะ
นอนได้ป่ะ เนี่ยรถกระบะจอด
อ๋อจะกลับกรุงเทพครับไปเที่ยวมา
ต้นไม้ริมทาง นั่งบนรถไฟมองสองข้างทางบรรยากาศช่างสุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวาย มองท้องฟ้า หลับตาและหายใจ อยู่กับวันเวลา ที่ผ่านมา ซ้ำๆเดิมๆแค่เพียงอยากจะมีชีวิตที่มันเพิ่มเติม ออกเดินทางอีกครั้ง ตามฝันของฉันและเธอ โลกที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็น แค่อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงาม นั่งเบียดกันไปบนมอเตอร์ไซค์สีจางๆกับบรรยากาศที่สุขล้ จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวาย มองท้องฟ้าหลับตาและหายใจ
อัดแล้ว โอ้ โหสุดยอดเลย เดี๋ยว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  เย้ <laughs>
หางมาทางครับ
หมดทางโอ้ที่ขากลับเลยอุปสรรคเยอะเหลือเกินวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไปเลยเลย โอ้ อะไรกับชีวิต บอดเฉย
โอ้ น้ำของนะ
ไหน ใจเย็นเย็น จะจะยันกระเป๋าข้างก็ ยอดนะ
อ่ามันไม่มีผมมา
เออต้อง
ผมเอาผมสองถังรองพี่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้นะ
เออ
ผมเลยเขียนดีกว่า เพราะว่าเอาไว้ที่เขียนจริงๆแล้วของ
อ่าฮะ <laughs> ทัวริงของจริง โอ้โหโชคดีสองรอบไปเนี่ย ฮะ อีสิบฝั่งนี้ก็มี นี่นี่ปั๊มหน้าเนี่ย เอ็น บี เหรอดีเซลเหรอ
โอเคมันเลยนะ
ก็ต้องเอาแล้ว ชั่วโมงนี้จะเข็นเหรอ <laughs> ไปปตทนู่นโอ้โหหนองใหญ่นู่น
เต็มถังครับ ไป สุด แดงที่ไอ้จังหวัดตลาดครับ
ของใหญ่ของ
เออใช่ใช่ใช่ที่นี่ไง เอาว่าแบบ
ทำไมครับ
ผมอยู่ท่าเรือ
โอ้ ของผมเก้าห้าเต็มถังเหมือนกัน
นั่งพักก่อนบ้างมาโนด
พักก่อนก็ได้ มันก็
ไปเที่ยว
ร้อยกว่าโลเหมือนกัน
ไปเที่ยวที่ไหนกันมา ถามเป็นชื่อ
พอดีไป หาด เจ้าหลาว
โอ้
แต่เนี่ยขามาเนี่ยไปขึ้นเขาระเบิดมาก่อนเนี่ยเละเทะเลยเนี่ยฮะ ก่อนจะไป
ผมก็เพิ่งกลับมาจากบ้านวันนี้
ขับต้องวานแล้วครับ เนี่ยขึ้นเขาระเบิดเสร็จแล้วก็ไปหาเจ้าหลาว แล้วก็ ก็ไปเยี่ยมเยียนภาคตะวันออกหน่อย
นี่ครับ
ครับ
ครับ
ห้องน้ำก่อนเด้อ ขากลับนี่ต้องมีปัญหาตลอดเลย นะ บอกมือถือ เขาว่า
ไม่ใช่แต่แบตมันหมดไงชิบหาย แล้วแบตหมดไอ้เหี้ยเรา เราผมก็จะไม่รู้เวลาไง
อ๋อ
เวลาไปทำงานนะพี่
อืม
กลัวไงเออมันเข็ดไง ไอ้เหี้ยไม่รู้มัน ชาร์จก็ไอ้เหี้ยอะไรก็หมาย
จะดับแล้วกัน
อืม
มีสามเส้นนะ
อะไรนะ
สามเส้นแล้วนะ
อืม
ได้ป่ะ
เอาอยู่
เอาอยู่ป่ะ
เมื่อไปนี่ไงเหี้ยตอนไปไหนวะ ไอ้สัตว์โทรศัพท์ดับไอ้ชาร์จมันหมดเราก็ชาร์จ
อืม
เอ้ย
อืม
ดีนะอยู่ที่เรือนจำไอ้สัตว์มันก็เลยไม่นั่น
อืม
ก็เลย แม่งต้องตื่นมาระแวงดูเวลาระแวงดูเวลาไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออเพราะว่าทำงานพวกนี้ไง
อืม
ได้เจอผู้คนมากมายบนถนน วิภาวดี ตื่นแต่เช้าทำงานเวลาไม่มีเหลือ สิ้นเสียงนาฬิกาคือเวลาแห่งการพักผ่อน จัดโปรแกรมเดินทางวางตารางไปเที่ยวสักเดือน
โอเคเจอกัน
บอกเจ้านายเดือนนี้ขอลาจะกลับมาเมื่อตังค์ไม่มี ออกเดินทางสักครั้ง เติมไฟให้ฉันสักที โลกที่ฉันมีกับสิ่งที่ฉันเป็น แค่เพียงอยากเห็นต้นไม้ริมทาง นั่งบนรถไฟมองสองข้างทางบรรยากาศช่างสุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวายมองท้องฟ้าหลับตาและหายใจ อยู่กับวันเวลา ที่ผ่านมาซ้ำๆเดิมๆแค่เพียงอยากจะมีชีวิตที่มันเพิ่มเติม
เดี๋ยวย้ายกันตรงนี้ โอเค
ออกเดินทางอีกครั้ง ตามฝันของฉันและเธอ โลกที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็น แค่อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงาม นั่งเบียดกันไปบนมอเตอร์ไซค์สีจางๆกับบรรยากาศที่สุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวายมองท้องฟ้าหลับตาและหายใจ ออกเดินทางอีกครั้ง แค่เพียงมีฉันและเธอ โลกที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็นแค่อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงามนั่งเบียดกันไปบนมอเตอร์ไซค์สีจางๆกับบรรยากาศที่สุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียงฉันมีเธออยู่ข้างกายลืมโลกที่วุ่นวายมองท้องฟ้า หลับตาและหายใจ ลืมโลกที่วุ่นวายและมองท้องฟ้า หลับตาและหายใจ
ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบ ใช้เวลาไปเจ็ดชั่วโมงครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับผม
โลกที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็นแค่อยากให้เธอได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงามนั่งเบียดกันไปบนมอเตอร์ไซค์สีจางๆกับบรรยากาศที่สุขล้น จุดหมายปลายทางเป็นสิ่งไม่สำคัญ ขอแค่เพียง